คลิปวันนี้นำจะมีท่าโยคะง่ายๆเลยนะคะ มาให้เราทำเวลาที่เราเนี่ยเมื่อยมือมากๆเลย เมื่อยมือเมื่อยข้อมือนะคะ เริ่มแรกเลยค่ะ มือขวา เอาเป็นว่ามือด้านใดด้านหนึ่งอยู่บนนะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องทำทั้งสองข้างอยู่ดีนะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นด้านบนก่อนนะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านล่าง จริงฝ่ามือนี่คือประกบแบบนี้นะคะ ประกบแบบนี้นะคะ แต่ไม่ประกบกัน มีด้านหนึ่งอยู่บนด้านหนึ่งอยู่ล่าง แล้วค่อยหมุนมาประกบกันแบบนี้นะคะ โดยที่มือเราตอนนี้ก็จะไขว้กันแล้วนะคะ ด้านข้างจะเป็นรูปแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หมุน แล้วยืดออกค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นการเช็คร่างกายของเราด้วยนะคะ ว่าเวลาที่เราหมุนแบบนี้แล้วเราสามารถยืดแขนเราได้ตึงหรือไม่นะคะ สเต็ปที่1นะคะ หายใจเข้าลึกๆแบบนี้นะคะ หมุน แล้วยืดออกแบบนี้ค่ะ ถ้าใครในส่วนนี้ตอนหมุนแล้วเนี่ยยังยืดไม่ได้พยายามยืดให้ได้ค่ะ นี่คือ1ข้อติดขัดของเราค่ะ จริงๆก็แค่ติดขัดนะคะ เพราะทุกคนเนี่ยสามารถยืดได้ แต่วันนี้ไอ้เจ้าเส้นแบบนี้มันไม่เคยยืดเลยในร่างกายของเรา เรามายืดเส้นแบบนี้ดูค่ะ เมื่อกี้ด้านนี้แล้วนะคะ ด้านขวาแล้วต่อไปก็จะเป็นด้านซ้ายอยู่บนบ้าง จริงๆแล้วเวลามองจากกล้องนั้นนะคะ ถ้าสลับก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ให้เรารู้ว่าเฮ้ยฉันต้องทำสองด้านพร้อมกัน มือเหมือนจะประกบแบบนี้นะคะ แต่ไม่ประกบค่ะ แล้วค่อยเอามาประกบตอนที่ไขว้กัน ในรูปแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมนำให้เห็นด้านข้างนะคะ ยืดออก หมุนกลับ ยืดออกนะคะ หมุนกลับมาช้าๆในรูปแบบนี้ แล้วยืดออก เวลาเรายืดนะคะ พยายามยืดให้แขนเราเนี่ยตึงออกไปยาวๆมากๆเลยค่ะ วิธีการนี้นะคะจะเป็นการหมุนสลับมือนะคะหนึ่งในการแก้ไขการปวดข้อมือ การเมื่อยข้อมือเมื่อยแขนมากๆจริงๆแล้วเนี่ยท่านี้จะสังเกตนะคะ มันจะไม่ใช่แค่ข้อมือนะ มันจะเป็นทั้งแขนของเราเลยนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ย น้องบางคนจะตึงถึงขนาดที่ว่าไม่สามารถยืดแขนตรงๆได้นะคะ ให้ลองทำนะคะ ให้ลองฝึกยืดดูค่ะ เพราะเราอะอยู่กับร่างกายของเราตลอดเวลานะคะ ดังนั้นเราต้องฝึกเหยียดยืดร่างกาย ฝึกยืดเหยียดเขาให้ได้ค่ะ ฝึกยืดให้ได้ ร่างกายของเราเนี่ยเราต้อง control ขา control แขนเราได้ ฝึกยืดให้ได้นะคะ แล้วท่านี้จริงๆแล้วนอกจากข้อมือแล้วนิ้วมือก็ได้ด้วย โยคะเวลาฝึกแล้วนะคะ เป็นการได้ทั้ง นิ้วมือยันนิ้วเท้าเลยค่ะ เพราะจริงๆโยคะเนี่ยฝึกแล้วได้ทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะ มาฝึกโยคะกันค่ะ วันนี้เป็นท่ายืดง่ายๆนะคะ ยืดมือยืดเพื่อยืดแขนง่ายๆเลยนะคะ ลองทดลองทำกันดูค่ะ เป็นอีกท่าหนึ่งที่นำเสนอเวลาที่เราเนี่ย ไปไหนมาไหนแล้วมันเมื่อยมือเมื่อยแขน อยากจะยืดเส้นยืดอะไรที่มันเป็นท่าที่มันไม่ยากไม่ได้ต้องทำอะไรมากนะคะ ใช้แค่ร่างกายส่วนบนในการยืดออกไปเท่านั้นเอง ลองดูค่ะ แล้วพบกับท่าโยคะ จริงๆมันเป็นการวอร์มก่อนทำท่าโยคะด้วยซ้ำนะคะ พบกับท่าดีๆแบบนี้เพื่อสุขภาพร่างกาย ภาพในภาพรวมในองค์รวมของเราเนี่ยดีโดยรวมนะคะ เราจะได้แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ